สวัสดีมิตรรักแฟนเกม FC Mobile นะครับสำหรับคลิปนี้อยู่กับ Last Eleven นะครับ เนื้อหาในคลิปนี้ก็จะเป็นการรีวิวนักเตะยอนาเน่ริ เซ่กับราฟา
A warm welcome to you and thanks for joining us for another game live on E A T V.
เอล leao ขออนุญาต ใช้เป็น ในขีดค่ายเฟ้นหานะครับ
I'm Guy Mowbray and alongside me for commentary is Sue Smith.
เพราะว่าเพื่อนๆ ร้องขอกันมาเยอะมากแต่ว่าผมก็ยังไม่มีตัวนะ
And with the atmosphere building up nicely, what a match this promises.
ยังไม่ได้แลกนะครับเดี๋ยวไปชมกันเลยฮะ ใน play นี้นะครับ ผมให้สังเกตยอนาเน่ริเซ่นะครับในแบ็กซ้าย แล้วก็การยืนตำแหน่งและการเติมแล้วก็เรื่องของลูกเปิดของเขานะครับ เปิดโคตรดีนะครับ
Just takes it past the goalkeeper.
เอามาดูครับ ให้ดูตอนริเซ่ ได้บอลนะครับ
one nil then as we get started again.
ตอนนี้ก็เปิดเกมมา ถ่ายบอลปกติครับ
Dirk Kuyt. Michael Essien.
จังหวะตรงนี้แหละครับ
Closer.
จังหวะที่ leao ได้บอลปุ๊บริเซ่วิ่งเลยเห็นไหม
Kuyt.
เติมทันที ครับ
Knocking it around nicely, waiting for that chance to pull clear.
พอเติมปุ๊บเนี่ยมันสามารถเปิด บอลได้ด้วยนะฮะ
They're just looking now for that final pass through.
แล้วดูแบบวิถีบอลนี่สุดยอดเลย
Can he finish?
นะครับ
Oh, good save to stop him scoring.
play นี้จะมาดู leao ครับ ดูจังหวะการยืนตำแหน่งการเติมเกม แล้วก็เรื่องของการใช้ skill แล้วการตัดปั่น แล้วก็ลูกยิงของเขานะครับ แล้วก็ระยะการยิงด้วย อยากให้เพื่อนดูตามไปเลยฮะ
For the goalkeeper. And the defence tidies up nicely. This to level it. And it's in! The goal to get us back to level.
จังหวะนี้อยากให้ดูการทำงานร่วมกันระหว่างริเซ่กับ leao นะครับ แล้วก็ดูการการยืนตำแหน่งของริเซ่นะ
And they've got it back now.
จังหวะนี้บอลจะไปอยู่ที่ leao ก่อนครับ ลองสังเกตนะ บอลจังหวะนี้ถ่าย กลับมาก่อนนะครับ
Rafa Leao.
จังหวะต่อไปนะ พอ leao หุบเข้าในเนี่ยริเซ่
Dirk Kuyt. Got them on the back foot here.
วิ่งเติมทันทีครับ เห็นไหม ปุ๊บปุ๊บปุ๊บขึ้นมาเลยครับ play นี้ดูจังหวะเติมเกมรุกของ leao นะครับ สวยขนาดไหน
Michael Essien. Kuyt. Now there might be a chance as they keep it moving. Real chance. It's one nil. The first blow.
Play นี้เป็นการยืนตำแหน่งในเกมรับของริเซ่นะครับ วิ่งกลับไปแล้ว สวิตช์ตัวออกไปแล้ว แต่ว่าก็ยังสามารถวิ่งกลับมาเอาบอลต่อได้
Luka Modric. Gullit. Ronaldo. And it's been cut out. There's the
สำหรับ play นี้นะครับสำคัญมากๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เจอปัญหาแบ็กซ้ายเติมแล้วไม่ลงนะครับ เหตุผลมันมาจากตรงนี้นะครับ อธิบายก่อนหน้าที่คลิปจะเริ่มต้นนะ คือถ้าเราใช้ปีกในการครองบอลนานๆเนี่ย เอ ไอ มันจะสั่งแบ็กเติมขึ้นมาทันทีครับ นี่เป็นเหตุผลที่เพื่อนๆเจอปัญหาว่าแบ็กเติมแล้วไม่ลงนะครับ เดี๋ยวเราไปดู gameplay กัน ใครในที่นี้เคยโกนขนน้องชายหรือส่วนต่างๆของร่างกาย แล้วต้องมานั่งเซ็งกับปัญหาเหล่านี้บ้าง ทั้งขนคุดตอแข็งบาดคัน ในวันนี้ครับผมมีสุดยอดไอเทมสำหรับสายเกมเมอร์อย่างเรา โดยถ้าคุณมีเจ้าสิ่งนี้คุณจะไม่ต้องเจอปัญหากวนใจเหล่านั้นอีกเลย นั่นก็คือ เจ้าไข่ grooming ของเรานะครับ เครื่องเล็มขนน้องชายนั่นเอง สำหรับเพื่อนๆนะครับที่สงสัยว่ามีดโกนกับเครื่องเล็มขนต่างกันยังไง ในเมื่อมันโกนขนได้เหมือนกัน เล็มไม่เท่ากับโกน นี่คือปัญหาของการใช้มีดโกน คือขนคุดขึ้นง่ายนะครับ เพราะใบมีดโกนเนี่ยมันลึกไปจนขนงอกย้อนกลับเข้าไปใต้ผิวหนัง แถมโกนแล้วเป็นตอไว แต่สำหรับเครื่องไข่กรูมมิ่งถูกออกแบบมาเพื่อลดปัญหานี้ ด้วยตัวกั้นใบมีดที่ช่วยลดขนคุดและการระคายเคือง ไม่บาดไม่คัน ตัดขนให้สั้นกำลังดี เพราะมีหวีรองมาให้สองเบอร์ โล่งสบายสะอาดจริง ไข่กรูมมิ่งคือคำตอบ โปรโมชั่นเฉพาะเที่ยงคืนที่จะถึงนี้ ยี่สิบห้า มีนาคม ลดโหดเหลือ หนึ่งพันสามร้อยสิบสาม บาท ราคานี้ได้วันเดียวเท่านั้น ไปจัดกันได้ ย้ำโปรโมชั่นมีแค่วันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมวันเดียว ช่วงนี้ของปลอมระบาด ของแท้ต้องสั่งซื้อผ่านลิงก์ที่ผมแปะไว้ใต้คลิปเท่านั้น สินค้ามีรับประกัน หนึ่ง ปีเต็ม จังหวะนี้ครับ riise จ่ายให้ leao นะครับ เลย เอา
Rafael Leao.
ใช้การเดินนะครับ สังเกตนะ เดินไปเรื่อยๆเนี่ย เอ ไอ มันสั่ง เติมเลยครับเห็นไหม
This is a good run. Now, can he pick out the right option?
สั่งปีกเติมทันทีครับ
Big chance here.
อันนี้คือข้อดีในข้อ เสีย ข้อเสียในข้อดีนะ
And it's there! And he's put that...
เพลงนี้นะครับจะเป็นจังหวะ skill ที่ไม่สมบูรณ์ของ leao สอง สองช็อตนะครับ เนื่องจากอาจจะเป็นเรื่องของความเหนื่อยนะครับ สังเกตดูเวลาด้วยนะ สี่สิบห้า นาทีนะครับ หัวส้มแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดู gameplay กัน
Rafa Leao has the space to whip it in here. And it will now be a corner. And it's a short corner. And a good tackle that results in a corner kick.
นี่ก็เป็นอีกช็อตหนึ่งที่ leao ครองบอลนะครับ แล้ว riise เติมนะครับ
Count. Miroslav Klose. Now there could be a real chance developing.
เพลงนี้จะเป็นการยืนตำแหน่งของ riise นะครับ ผมวิ่งถอยกลับไปแล้ว แล้วก็สวิตช์ตัวทิ้งไปแล้วนะครับ แต่ว่าจังหวะคู่แข่งจ่ายบอลมาวิ่งตัดบอลไปเฉยเลยนะครับ โคตรดีนะ ยืนตำแหน่งโคตรดี
Puskas. Ronaldo.
Well, the home fans are certainly getting behind their
อันนี้ก็เป็นอีกจังหวะหนึ่งที่รา ฟาเอลเลอาได้บอลแล้วก็
Dirk Kuyt.
riise ก็เติมนะครับ
Rafa Leao. Rafa Leao.
การประสานงานกัน ก็มีโอกาสสร้างได้ถึงประตูเลย
Great chance here. The first blow of the day. Slav Klose.
ช็อตนี้มาดูเรื่องความแข็งแรง ของเลอากันนะครับ
Michael Essien.
จังหวะหลุดหมุนนะ เทิร์นบอลนะครับ ก็ไม่ได้นะครับ จังหวะนี้เป็นจังหวะวิ่ง
Kvaratskhelia.
sprint จากการสั่งนะครับ
Klose.
ถ้าผมส่งถูกทางก็คือได้แน่นอนนะครับ นี้โยนผิดฝั่ง
He's in here.
เรามาดูจังหวะสับฉีกกันบ้างนะครับ leao นะ
Rafa Leao.
สับ ก็ได้อยู่นะครับ ถือว่าไม่แย่นะ
By the keeper.
แต่เป็นตำแหน่งยืนรับบอลในการเปิดบอลนะครับ
Rafael Leao.
ก็ถือว่าโอ เคนะ
Miroslav Klose.
ก็วิ่งไปหาช่องข้างบนแล้วก็เราก็ส่งไปก็ถือว่าโอเคเลยครับ
Rafa Leao.
เพลงนี้จะเป็นการเติมของ riise นะครับ ทั้งๆที่ปีกอยู่ในตำแหน่งนะ
Miroslav Klose.
ครับเห็นไหมวิ่ง
Options available in the middle.
ขึ้นมาแล้วครับ ทั้งๆที่ leao ก็อยู่ตำแหน่งนะ แต่ riise ก็วิ่งเติมนะครับ อันนี้ต้องข้อควรระวัง
To take the lead. Not quite the accurate Mbappe.
มาดูจังหวะโซโล่ของ leao กันบ้างครับ ก็พอทำได้นะ ครับ มีช่องก็ทำได้เลยสับแล้วมันหายเลย
Michael Essien.
จังหวะนี้เลยครับ ตรงกลางว่างปุ๊บ
Rafael Leao. Rafa Leao.
แต่ถ้ายิงแปลกๆไปหน่อยนะ
It's a goal that's a real settler for them.
มันควรจะยิงเท้าขวานะ
Two in front now.
สองช็อตสุดท้ายนี้นะครับ ก็ไม่ได้เกี่ยวกับ leao แล้วก็ riise นะครับ แต่ว่าเป็นช็อตที่เหมือนของจริงนะครับ เป็นลูกขยันของอามัดดิอาโลแล้วก็ความแข็งแกร่งของเดิร์คเขานะครับ เดี๋ยวให้ดูช็อต
He was looking for. That'll be a goal kick. That's not the best distribution. Opportunity here. Well, when you get careless, there are... Count. And they're three in front now.
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวนักเตะนะครับ แบบ shortcut ก็เป็นยอนเนริเซ่ แอล บี หนึ่งร้อยเจ็ด กับราฟาเอล leao แอล ดับเบิลยู หนึ่งร้อยหก นะครับ แต่ก่อนจะไปสรุปกัน ผมต้องขอโทษเพื่อนๆก่อนเลยว่า มันไม่ได้เป็นการรีวิวจากการซื้อตัวหรือแลกตัวมาลงเล่นเต็มเกมนะครับ อันนี้เนื่องจากเพื่อนๆขอมาเยอะมาก ผมจำเป็นต้องใช้ shortcut ในการเล่นก็คือเอาไปเข้าในเล่นในค่ายเฟ้นหา แล้วก็เก็บข้อมูลทุกอย่างเล่นหลายๆแมตช์ยอมแพ้ครับ แพ้หลายแมตช์แล้วก็เอาข้อมูลทุกอย่างลงมาให้เพื่อนนะครับ สรุปนะครับ ยอนเนริเซ่ครับ ก็เป็น แบ็กซ้าย หนึ่งร้อยเจ็ด ตัวที่สองที่เข้ามาแล้วก็ ผมลองเล่นดูแล้วนะครับ ถึงมันจะเล่นน้อยไปหน่อยเพราะว่า ผมโดนบุกแต่ฝั่งขวาครับ ไม่โดนฝั่งซ้ายเลย แต่ว่าสิ่งที่เห็นในรีวิวที่ผ่านมาก็คือเรื่องของการยืนตำแหน่งการเติมเกมนะครับ แล้วก็มีการเข้าบอลบ้างเล็กน้อย ถือว่าถือว่าการทำงานร่วมกับปีกโอเคนะครับ แต่ผมข้อเป็นห่วงสำหรับriise เลยนะ เป็นห่วงตัวเองก็สนใจแล้วก็อยากเล่นด้วย แต่ว่าเป็นห่วงจริงก็คือเรื่องของการเติมเกมรุก แต่ว่าผมก็บอกเรื่องของเหตุผลที่มันเติมไปแล้วนะครับ ในคลิปรีวิวที่ผ่านมาก็คือถ้าเกิดเราใช้ปีกครองบอลมากๆเนี่ย มันจะทำให้ เอ ไอ มันสั่งแบ็กซ้ายเติมขึ้นมา ฉะนั้นเราต้องใช้ปีกครองบอลน้อยครับ แล้วก็ส่งบอลกลับไปที่ แอล บี เพื่อให้มันอยู่กับที่ เราไม่ให้ไม่อยากให้มันขึ้นมาก็ต้องทำแบบนี้นะครับ ก็ถือว่าผ่านนะครับสำหรับยอนเนริเซ่ ความเร็วน้อยหน่อยแต่ว่าพลังงานล้นเหลือ แล้วก็เรื่องของความแข็งแรงมีทุ่มไกลทุกอย่างผมมองว่าโนหนึ่งของผมสำหรับ week สามก็เป็นยอนอาเน่ริเซ่นะครับ ต่อมา สรุป leao ครับ ถือว่าเป็น ปีกที่ดีนะครับ หลายคนอาจจะจะกังวลเรื่องของ work rate นะครับปานกลางต่ำผมมองว่าสำหรับที่ผมเล่นมาแล้วประมาณ แปด เกมนะครับ ก็ถือว่า ไม่ได้ แย่มากนะครับ เป็น work rate เหมือน work rate หลอกๆ คือมันจะยืนมันจะยืนต่ำมันจะทำให้เรามีโอกาสส่งให้ได้มากขึ้น ไม่ได้สูงลอยเหมือน อสูงกลางหรือสูงต่ำนะครับ อันนี้เป็นกลางต่ำถือว่าผมถือว่าดีนะ เป็นข้อดีเพราะว่าเป็นการขึ้นบอลที่ช้าครับ ไม่ต้องรีบมากก็ถือว่าดีเอ่อ leao ข้อจุดด้อยของ leao ตัวหนึ่งก็คือสำคัญที่สุดก็คือเรื่องของพลังงานครับ มันน้อยมากครับ ก็ แค่ครึ่งแรกนะสี่สิบห้าทีก็หมดเม็ดส้มแล้วนะครับ หัวส้มแล้ว ก็ครึ่งหลังมาก็ประมาณต้องเปลี่ยนตัวเลยนะครับ ถือว่าจะถือว่า ถือว่าเราเล่น leao เนี่ย ถ้าครึ่งแรกเราฉวยโอกาสทำประตูได้ ก็ถือว่าคุ้มค่าแล้วสำหรับ leao แปดร้อยแต้มนะครับ ก็เรื่องของความเร็วไม่ต้องพูดถึงนะ การยิง ก็ระยะที่ผมแสดงไปในรีวิวนะครับ พอยิงได้นะครับ แต่ว่าก็ต้องโล่งๆนิดนึง แต่ระยะใกล้ก็ทำได้ ถ้ายิงแปลกๆก็มีให้เกิดขึ้นนะครับ มุมขวาแต่เป็นยิงเท้าซ้ายก็มี อ่า เรื่องของการเลี้ยงบอลถือว่าโอเคนะครับ เรื่องของการใช้ skill เนี่ย ก็ถ้าเกิดเรา ตัวเราเองไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่ แล้วก็การใช้ skill จังหวะไม่ดีเนี่ย ก็จะติดกองหลังได้ แต่แต่ถ้าเราเจอกองหลังเก่งๆ ก็ น่าจะติดเยอะนะครับ จริงๆแล้วมันได้ข้อมูลเพิ่มมากกว่านั้นด้วยนะครับ ก็คือ อีกสามตัวที่เหลือของกิจ week สามนี่ครับของนีออนนะ เอสเซียงนะครับ แม่งโคตรดีครับ สุดยอดเลยว่ะ เอสเซียงนี่คือยืนตำแหน่งดีมากแล้วแซะบอลสกิดบอลนี่คือนิดเดียวหลุดเลยครับ หลุดขาทันทีครับ แล้วก็จังหวะเติมเกมมีบ้าง แต่ว่าเรื่องของความแน่น ถือว่าตัวนี้แม่งผ่านเลยเอสเซียงนี้สุดๆนะครับ ตัวที่สองมาคือลองลองบองตัวนี้ ลองเล่นแล้วจริงๆ เกมแม่งทำตัวมาเนี่ย มันแก้เรื่องของค่าการหม่งของบองครับ คือแม่งหม่งดีแบบดีแบบเวอร์เลยอะหม่งทำประตูก็ได้หม่งสกัดก็ได้ ปกติทำไม่ได้นะครับบองนะร่างก่อนๆนี้ทำไม่ได้เลย คือค่าพลังอื่นไม่เถียงเลย แต่ว่าเรื่องของการหม่งแม่งมาจากไหนวะ โคตรเก่งนะครับ คืออันนี้ต้องยอมรับเลยนะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ หลายคนอาจจะมองข้ามนะ เดอะเขาครับ แม่งมิดฟิลด์พลังงานของแท้ว่ะ คือ เล่นแล้วแบบอะไรวะเนี่ย แม่งเก่งอย่างว่าวิ่งทั่วสนามแล้วแบบ ไม่มีวันหมดนะครับ ยืนคู่กับเอสเซียงนี่แม่งโอ้โห คือแม่งสุดจริงๆนะ ต่อให้ skill มันสามดาวก็จริงแต่ คือเราอะใช้ปีกในการบุกใช้กองหน้าในการทำเกมอยู่แล้วเนาะ ก็ถือว่าเล่นได้นะครับสำหรับเดอะเขาพลังงานเยอะ แล้วก็ภาพรวมมันคือทรงดีหมดเลย แล้วก็พลังรวมๆทั้งหมดมันดีมากนะครับ ดีมากจริงๆ แล้วก็เล่นตำแหน่ง อาร์ ดับเบิลยู อาร์ เอ็ม ได้ด้วยนะ แม่งดีดีจริงๆสำหรับเดอะเขานะ คุ้มค่านะครับ คุ้มค่า ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามนะครับ ก็ถ้าดูคลิปนี้ได้ได้ไอเดียเกิดแรงบันดาลใจ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วเจอกัน